ถ้าให้นึกถึงน้องหมาขนสั้น มีขนาดที่กระทัดรัดปานกลางนะคะ แล้วก็มีความน่ารักซุกซนนะคะ สามารถสร้างรอยยิ้มสร้างพลังบวกให้เราได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ก็หนีไม่พ้นบีเกิ้ลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับฝนที่ช่อง smile dog home ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันกับสายพันธุ์ที่แบบยอดฮิตยอดนิยมกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ฝนเปิดร้านมาเนี่ยฝนก็เห็นสายพันธุ์นี้เนี่ยมาที่ร้านฝนบ่อยมากนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปนะ ตอนนั้นคือสนามฝนยังจำได้เลยเป็นสนามหญ้าแล้วก็เป็นดินนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ลูกค้ามาฝากบีเกิลบ่อยมากอ๋อแล้วแต่คือตอนนั้นยังไม่ได้มีช่องไงเพิ่งจะมามีช่องตอนนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นภาพที่เราแบบเออเห็นแล้วเราก็รู้สึกตลกดีนะคะเผื่อใครที่กำลังอยากจะหาเลี้ยงบีเกิลอยากศึกษาสายพันธุ์เออเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวฝนก็จะมาให้ดูด้วยว่าบีเกิลตอนเด็กเนี่ยน่ารักขนาดไหน น่ารักมากๆนะคะ ถ้าเป็นบีเกิลเด็กก็จะยิ่งแบบปั่นป่วน นี่นี่คือบีเกิลที่แท้จริง ถ้าบีเกิลตัวไหนซึมหรือว่าเศร้าเหงาหงอยไม่เล่นเนี่ย อันนี้คือผิดปกตินะคะ พี่คนใหญ่นี่คือพี่ลูเกอร์ แล้วก็น้องตีตี้ และข้างหลังเรานะคะพี่แฮปปี้นี่นะคะ มาบ่อยแล้วก็มีนิสัยที่ขี้อ้อนมากมากมายเลยนะคะ นี่พูดพูดแล้วก็มานั่งตรงนี้เลยเห็นไหม ถ้าให้นึกถึงน้องหมาขนสั้น มีขนาดที่กระทัดรัดปานกลางนะคะ แล้วก็มีความน่ารักซุกซนนะคะ สามารถสร้างรอยยิ้มสร้างพลังบวกให้เราได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ก็หนีไม่พ้นบีเกิลนั่นเองค่ะ อ่านี่บีเกิลเด็กอ้ายกัด บีเกิลเด็กคือจะมีความน่ารักมาก เพราะว่าเหมือนกับหน้าตาบ้องแบวจริงๆนะคะ ก็คือตาทั้งสองข้างก็จะมีมาร์คสีน้ำตาลนะคะ บางคนก็อาจจะมีสีดำนิดๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่ก็จะเป็นน้องหมาที่มีขนสองชั้นนะคะ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ดีนะคะ เป็นขนที่สั้นแล้วก็หยาบนะคะ ถือว่าดูแลง่ายเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีผิวแพ้ง่ายอะไรมาก แต่สิ่งที่ต้องดูแลพิเศษนั้นก็คือหูของเขานะคะ ที่ฝนบอกไปหูเขาเนี่ยก็จะมีความยาวลงมาใช่ไหมคะ แล้วทำให้มันปิดรูหูนะคะ การระบายอากาศตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นยีสต์ได้หรือว่าอาจจะมีขี้หูแบบว่ามันเหมือนมันอับชื้น หรือถ้ามีน้ำเข้าหูอะไรเงี้ยก็ต้องเช็ดให้แห้งเลยนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะบีเกิลนะคะเป็นสุนัขที่มีความอ่อนโยน ต้องการความรักจากเจ้าของนะคะ ต้องการการเข้าสังคม ต้องการการพบเจอสิ่งแปลกใหม่นะคะ ต้องการสำรวจโลก ก็จะเป็นหมาที่ happy มากๆ เมื่อได้ออกไปข้างนอกนะคะ เมื่อได้ออกไปวิ่งไปทำกิจกรรมกับเจ้าของ มีความขี้เล่นมาก ขี้อ้อนมากนะคะ แล้วก็ขี้ประจบสุดๆเลยค่ะ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยทิ้งเขาไว้อยู่ที่บ้านตามลำพัง แล้วก็ไม่ได้เล่นกับเขา แล้วก็ไม่ได้หากิจกรรมให้เขาทำนะคะ ไม่ได้ปลดปล่อยออกมาใช่ไหมคะ เขาอาจจะไปทำลายข้าวของนะพลังการทำลายล้างก็สูงเหมือนกันนะคะ หมาที่ร้านหอนกันค่ะ ในความน่ารักซุกซนของเขานะคะ ก็จะมีนิสัยที่มีความร้ายซ่อนเร้นอยู่ บางทีเนี่ยบีเกิลเนี่ยถ้าปล่อยอยู่ลำพังที่ฝนบอกไปเขาไม่ได้ปล่อยพลังงานเขาอาจจะไปทำอะไรของไปกัดรองเท้าไปกัดของกัดอะไรที่คุณรักคุณชอบของห่วงนะคะ คุณอาจจะปลูกต้นไม้ไว้นะคะบีเกิลก็จะไปช่วยพรวนดินนะคะบีเกิลเป็นนักขุดนะคะบีเกิลเป็นสุดยอดนักหนีออกจากบ้านค่ะ ถ้าประตูรั้วบ้านคุณไม่แน่น ปิดไม่แน่นบีเกิลจะสามารถเปิดได้ และในบางตัวบีเกิลก็กระโดดได้ แอบดูกล้องวงจรปิดเมื่อเราไม่อยู่บ้านได้เลยบีเกิลแสบบ้าคือบีเกิลเป็นหมาที่ฉลาดมากนะคะ แต่บางตัวก็อาจจะมีดื้อซุกซนเล็กน้อยตามภาษานี่คือเป็นนิสัยของเขาเลยนะคะ ควรมีเวลาหากิจกรรมให้เขาทำหรือว่าพาไปวิ่งพาไปออกกำลังกาย เพื่อให้เขามีสมาธิมากขึ้นนะคะ ในบางตัวถ้าไม่ได้ถูกฝึกเรื่องสมาธิเนี่ยอาจจะสมาธิสั้นแล้วก็ดื้อมากๆนะคะ อย่างที่เราได้เห็นเห็นกันว่าแบบเออมีบีเกิลถูกทอดทิ้งหรือว่าคนเลี้ยงเนี่ยไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงบีเกิลนะคะ อันนี้เนี่ยการศึกษาก่อนที่จะรับมาเลี้ยงเนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะ อย่าไปโทษน้องหมาว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ก็การเลี้ยงน้องหมานะคะ ก็ควรจะฝึกตั้งแต่เด็กเนาะเป็นฝึกพื้นฐานนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของปัญหาสุขภาพนะคะฝนก็จะเจอบีเกิลบางตัวเนี่ยจะเป็นปัญหาในเรื่องของตานะคะ เป็นบางตัวเนี่ยจะเป็น cherry eye ที่เป็นแบบเป็นเม็ดๆนะคะ ที่แบบปิ้นออกมาเป็นสีแดงๆเนี่ยเมื่อฝุ่นเข้าอะไรเข้ามันก็จะทำให้แดงขึ้นมาได้ อันนี้เนี่ยถ้าเราปิ้นกลับไปได้ก็ก็โอเคนะคะ แต่ถ้ามันใหญ่เกินแล้วก็อาจจะต้องผ่าเนาะแล้วก็ภาวะน้ำหนักเกินค่ะทุกคนหลายตัว หลายตัวเลยนะคะ ที่มาที่ร้านเราคือน้ำหนักเกินเกือบทุกตัวเออบีเกิลเนี่ยจริงๆเป็นน้องหมาที่น้ำหนักขึ้นง่ายแล้วเขาก็กินง่าย อะไรก็ได้ฉันกินหมดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีภาวะลมชักได้ในบางตัวนะคะ ก็ภาวะลมชักเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยในบีเกิลเหมือนกัน โดยอาจจะพบว่าเขาเนี่ยอยู่ดีๆก็ล้มลงไปนะคะขาเหยียดเกร็งหมดสติอะไรอย่างนี้ต้องรีบพาไปพบแพทย์ด่วนเลย ก็เรื่องปัญหากระดูกข้อ ในเรื่องของการดูแลนะคะ ภายนอกเลยนะคะ ในเรื่องขนเนี่ยมันก็ง่ายอยู่แล้ว ก็คืออาบน้ำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแล้วแต่เราสะดวกนะคะ แล้วก็แปรงขนนะคะ เพราะว่าบีเกิลเนี่ยถ้าเราเลี้ยงในสภาพอากาศที่ร้อนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ผลัดขนเยอะกว่าในสภาพอากาศที่เย็นนะคะบีเกิลบางตัวก็อาจจะผลัดขนได้บ่อยนะคะ ก็ควรที่จะแปรงขนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ขนเก่าเนี่ยร่วงหมดไวๆเนาะ เจ้าของนะคะควรที่จะต้องเช็ดหูเขาบ่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ อย่างน้อยสุดสองครั้งนะคะ ก็คือควรจะเช็ดหูใบหูข้างในหูนะคะ เพราะในบางตัวนี้อาจจะเป็นยีสต์ได้นะคะ ก็สังเกตจากการที่เขาสะบัดหูบ่อย หรือว่าเขาคันหูบ่อยอันนี้เราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะ หากคุณคิดจะเลี้ยงบีเกิลไว้เฝ้าบ้านบอกเลยว่า ผิดพลาดอย่างแรง <laughs> ไม่ได้นะคะบีเกิลเฝ้าบ้านไม่ได้จ้า ไม่ใช่สายพันธุ์ที่ดุแล้วก็ไม่สามารถมีแบบว่าแบบสัญชาตญาณในการปกป้องเฝ้าอะไรสูงอะไรขนาดนั้นนะคะ เขาเป็นสายแบบ friendly สายรับแขกนะและนี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าบีเกิลนะคะ ที่เราก็จะทำความรู้จักกันไปนะคะ ก็เป็นน้องหมาที่อย่างที่ฝนบอกกระทัดรัดเล็กขนสั้นอะสำหรับใครที่ไม่ชอบน้องหมาขนยาวก็เหมาะนะคะ ศึกษานิสัยเขาเอาไว้ให้ดีๆเลยนะ ว่าเราเนี่ยเหมาะกับเขาไหมนะคะ บ้านเราเป็นยังไง แล้วก็การใช้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถแบ่งเวลามาให้เขาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะอยากเลี้ยงบีเกิลเพราะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกฝนได้เลยนะคะ